ออกล่าผ้าเก่าวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดข้าวสวยจังหวัดชัยภูมินะ เฮ้ย เฮ็ดเคผ้าบางแปดศูนย์ว่า ไซส์เล็กด้วย สกินยาง นี่นะฮะโอ้ยุคเก่า ผ้าบางนะเก็บเดี่ยวด้วยเออแต่เป็นงานเก่าอ่ะงานเก่าราคานี้ก็จัดดีครับรออะไรอ่ะ จัดไป
K O Y Store.
ออกล่าผ้าเก่าวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดข้าวสวยจังหวัดชัยภูมินะฮะ เหมือนเดิมนะครับเรามาล่าเสื้อวงนะครับใส่เสื้อวงมาล่าเสื้อวงวันนี้ผมใส่เป็น Panic at the Disco ที่เราได้จาก อี พี ที่แล้ว นะครับไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้วงอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมมาเปิดด้วยร้านนี้กัน นี่ ดูกัน นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆนะนี้ เดิมร้านแรกก่อนเลย อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะฮะอากาศร้อนขนาดนี้ผมก็ยังใส่เสื้อแขนยาวอะ ดูดิ เลือกไม่ได้นะเพราะว่าเราสับราวได้เสื้อแขนยาวนะเราก็ต้องใส่ตัวนั้น ดูกันว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่านะฮะสำหรับ ตลาดข้าวสวยนะครับผมเคยได้เสื้อ หนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับจากที่นี่แหละแต่ไม่ใช่ร้านนี้นะ หมดแล้วไม่มีอะไรมาอีกราวนึง นี่สภาพผ้าดีนะครับ ผ้าดีอยู่นะ ดูซิว่าจะติดวงมาหรือเปล่า นะครับวันที่ผมถ่ายนี่ก็เป็นวันตรุษจีนนะครับ ไม่รู้ว่าร้านเขาปิดตรุษจีนกันหรือเปล่านะผมเพิ่งมายังไงก็ซินเจียยูอีซินนี่ฮอดใช้หมั่งซีโซซื่อเกเหล่ากายไม่ใช่ละ <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆในวันตรุษจีนนะฮะ สับไปเรื่อยๆ อากาศก็ร้อนมากนะฮะแต่ตอนกลางคืนโคตรหนาวอะฮอลลีวูดฮอลลีวูดอันเดดป่ะไม่ใช่ โอเคครับหมดแล้วเดี๋ยวพาไปร้านต่อไป เราพามาดูร้านต่อไปครับนี่เลย ร้านนี้อยู่ริมๆนะครับผมจะเดินร้านแบบพวกริมๆ ผ้าเหมือนลงใหม่นะอย่างนี้มีลุ้นนะครับนี่ดูดูสภาพ นี่มันจะใหม่ๆผ้าลงใหม่มันจะแบบพวกติดพวกยับยับอะไรเงี้ยลองสังเกตดู เนี่ยผมเจอของดีในร้านพวกนี้บ่อยนะครับนี่เห็นไหม ผ้ามันจะยับยับแสดงว่าลงใหม่ ลงใหม่ก็ไปลุ้นกัน คราวนี้ก็อยู่ที่ดวงเนี่ยเจออีกแล้วครับ ชื่อเอลนะครับ เจอทุก อี พี ไม่เชื่อไปลองไล่ดูทุก อี พี ผมได้เลย มันจะมีตัวเนี้ย เอลนะครับ มาทุก อี พี เลย คอสวยนะครับ ป้ายนี้นะ สองพันต้นนะครับ คิวแดน สับต่อฮะ นี่คอสวยๆทั้งนั้นเลย ลายสวยนะครับ ตรงนี้ไปดูกัน ดูซิว่าผมจะได้อะไร True Religion แบรนด์นี้ก็กำลังมานะครับ True Religion เห็นในกลุ่มเขาตามหาอยู่ แต่ผมจะยังไม่ได้เอาไป เฮ้ย แชมเปี้ยนงานป้าย ดีไหม เอาไหม เอาไหม เล็งไว้ก่อนแล้วกัน โปเกมอน เทรนเนอร์ ไปจะหมดละ เฮ้ย เฮ็ดเคผ้าบางแปดศูนย์ว่ะ เฮ้ย ใส่เล็กด้วย สกินยาง นี่นะฮะ โอ้ยุคเก่า ผ้าบางนะ เคปเดี่ยวด้วย ป้ายฮาเนส ผมไม่แน่ใจว่าเจ็ดศูนย์หรือแปดศูนย์นะตัวนี้นะ นี่เลย แต่เป็นงานเก่าอ่ะ งานเก่าราคานี้ก็จัดดีครับ รออะไรอ่ะ จัดไป ได้ผ้าบางหนึ่งตัวครับ ฮาเนสแปดศูนย์ โอเค จัดไปหนึ่งตัว นี้เปิดหัวด้วยผ้าบางนะครับ เปิดด้วยผ้าบาง กลัวจะเป็นผ้าบางจริงตัวต่อไป นี่มันราวแห่งแชมเปี้ยนว่ะ แชมเปี้ยนอะปั๊มคอ ไปต่อฮะ ได้มาหนึ่งตัวแล้วอ่านแชมเปี้ยนอีกแล้ว กระสอบนี้ลั่นแชมเปี้ยนนะ นี่นะ ผ่านก่อน ผมชอบตัวเสื้อกล้าม แก๊สมังกี้ โหได้ผ้าบางมาตัวแล้ว ยังไม่ได้ไม่ได้ก็ห้าหกร้อยอ่ะ <laughs> ลองดูนะครับ อยากได้เดี๋ยวผมจะไปลงขายใน ไอ จี นะ ตัวนี้นะ ผ้าบางนะ แท้เลย นะ ผมมีเพื่อนที่อยู่ทางใต้ ชอบใส่ผ้าบาง ต้องใส่เล็กๆแบบเข้ารูป ไปต่อ แต่เป้าหมายผมคือเสื้อวงนะครับ ตอนนี้นะ แชมเปี้ยนปะเนี่ย ไม่ใช่ นี่เนสนะ สวยนะ แต่ผมผ่านไปก่อน เฮ้ย สตาร์เตอร์ สวยเลย แต่แต่เล็กไปหน่อยนะ สตาร์เตอร์ นะ ใครอยากได้ก็ตามมาเอานะ อยู่นี่นะ ตลาดข้าวสวยชัยภูมิ มาเอาได้เลย <laughs> โอเค ได้มาหนึ่งตัวนะครับ เป็นผ้าบางตัวนี้นะครับ ไป เดี๋ยวพาไปร้านต่อไป โอเค ร้านเมื่อกี้แล้วก็ได้เสื้อมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นผ้าบางงานเก่านะ เดี๋ยวพาไปร้านต่อไป โอเค เดี๋ยวพาไปดูร้านนี้ มีราวที่หนึ่ง ราวที่สอง ราวที่สาม เอาราวไหนดี ผมเอาราวนี้ครับ ไปสับดูว่าจะมีเสื้อวงหรือเปล่า ดูนะ เอาราวเดียวนะครับ ลุ้นๆ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ แต่ถ้าได้นี่ไม่รู้ว่าดีใจหรือเสียใจนะฮะ ร้อนอย่างนี้เราใส่สเวตเตอร์นี่ นะ แต่ลองดู ลองดู อาจจะมีเสื้อลายมังกรก็ได้นะ เอาเก็บไว้ เพราะว่าเสื้อมังกรเราจะไม่ใส่นะครับ เราจะเก็บอย่างเดียว มีงานอะไรที่ขายได้เปล่า แคลิฟอร์เนีย อันเดอร์ครับ ลายแมว ผมว่าผมเจองานขายแล้ว นี่ครับ I love เอ็น วาย นะ ขายได้นะครับตัวนี้นะ ต้องมาดูว่าเป็นป้าย I love เอ็น วาย เปล่า ถ้าเป็นป้าย I love เอ็น วาย ด้วยเนี่ย ถือว่าแจ่มเลย ลุ้นป้ายครับ อ้าว เรียบร้อย จัดตัวนี้เป็นหนึ่งตัว I love เอ็น วาย ครับ คนเริ่มเก็บแล้วนะ สายนี้นะ ขายได้ ได้หนึ่งตัวนะครับ I love เอ็น วาย นะ มีคนหาอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นป้ายแท้ของมันด้วย งานปักด้วย ถือว่าดีเลย โอเค ร้านนี้เอาแค่ราวเดียวนะครับ ลายสวยนะ โอเค หมดแล้ว ให้มาหนึ่งตัวครับ I love เอ็น วาย Hood จัดไปเดี๋ยวไปคิดตังค์ก่อนครับ โอเค กินน้ำเสร็จแล้ว ไป เดี๋ยวพาไปลุยต่ออีกร้านหนึ่งนะครับ ไป ลุย สับไปเรื่อยๆนะครับ เอ้ย เหมือนผ้าลงใหม่ ดูเรื่อยๆนะครับ มาดูราวต่อไปกันครับ นี่ ราวหนึ่ง ดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยังไม่มีวี่แววเสื้อวงเลยนะฮะ <laughs> เอเดอร์เบไซ นี่คอดีนะครับ ผ้าพวกนี้สวยนะ Trick or Treat นะฮะ ใส่สำหรับ เอ่อ ฮาโลวีน <laughs> นี่มีลายแบบระยิบระยับนะ ใครจะเอาก็มาเอานะ Chicken Run Kiss me อ้าว มานะฮะ มาแล้วเสื้อวงลุ้นไซส์กัน ไซส์ก็จะเป็นตัวนี้ อ้าว เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ โอ้ ได้เปลี่ยนเสื้อแล้วกู นี่ฮะ Halestorm ตัวนี้เป็นวงร็อกนะครับ เป็นผู้หญิงนะ นักร้องนำ นี่ Into the Wildlife นะครับ รู้สึกจะเป็นอัลบั้มนะ ตัวนี้นะ ผมเคยมีตัวนี้แล้วตัวหนึ่ง เคยเปิดกระสอบได้ เมื่อก่อนสมัยนู้น สมัยเปิดกระสอบนะครับ Halestorm เออ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจออีกครั้งหนึ่ง เอาละ มีเสื้อเปลี่ยนแล้วกู <laughs> อย่างนั้นก็เป็นเสื้อแขนสั้นนะ ผมจัดตัวนี้เป็นหนึ่งตัวแล้วกัน นี่ Halestorm ครับ เสื้อวงไซล่าใน อี พี ต่อไป นะ ภารกิจผมสำเร็จแล้ว เพราะว่าผมใส่เสื้อตัวนี้ไม่ไหว มันร้อนนะครับ โอเค สับต่อ อุ่นใจแล้ว อุ่นใจแล้ว มาหนึ่งแต้มแล้ว โอเค สรุปตอนนี้เราได้กี่ตัวแล้วเนี่ย ได้สามตัวแล้วเนาะ มีผ้าบาง I love เอ็น วาย แล้วก็เสื้อวง Hailstorm น่าจะอ่านว่า Hailstorm นะ โอเค งั้นก็ได้แล้วหนึ่งตัว ดูซิจะมีตัวสุดท้าย ไว้แบบเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า สกรีนดีมากอันนี้ เสื้อก็สภาพโอเคเลย แล้วก็งานทีมพวก เอ็น เอฟ แอล อะไรพวกนี้เยอะ เอ๊ะ อุ่นใจแล้ว โอเค หมดแล้ว โอเคครับ เราได้เสื้อมาหนึ่งตัว Hailstorm Into the Wildlife นะครับ นี่เลยคือเสื้อใส่ล่าใน อี พี ต่อไป เดี๋ยวผมคิดตังค์ครับ เดี๋ยวพาไปร้านต่อไป โอเค ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับ Hailstorm เสื้อวงใส่ล่าใน อี พี ต่อไป ได้เปลี่ยนเสื้อแล้ว คิดว่าจะจะร้อนใน อี พี ต่อไป ไปเดี๋ยวพาไปอีกร้านสุดท้ายแล้วกันนะครับ ก่อนจะกลับบ้านนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเกือบสี่โมงเย็นละ พาไปดูอีกร้านสุดท้ายนะครับ ไป พามาดูอีกร้านหนึ่งสุดท้ายนะครับ ก่อนจะกลับบ้านนะ ดูร้านนี้ โอ้โห เสื้อผ้าเยอะมาก ไป เดี๋ยวพาไปดูเสื้อยืด นี่ โอ้ สเปคเลย เสื้อแบบนี้ อ่ะ เราพามาดู งัว เนี่ยราวพวกนี้โคตรมันเลย ผมโคตรชอบ ราวสุดท้ายก่อนกลับบ้านนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าได้งานขายนะ เฮ้ย แนวจีนๆมาแล้วว่ะ มันต้องมีมังกรสักตัว อะไรกันโลกนะฮะ สุดท้ายแล้วจะกลับบ้านแล้ว เนี่ยมันก็ยังมีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าเป็นเป็นพวกกางเกง พวกอะไรพวกเนี้ย ร้านเขาจะปนๆหน่อยนะ แต่เรามาเน้นเสื้อยืด สุดท้ายนะครับ ดูยี่ว่าเราจะเสียตังค์หรือเปล่า เฮ้ย เฮอร์เล่ น่าซื้อไปใส่เหมือนกันเนี่ย ไซส์ M ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ผมจะซื้อไปใส่เล่นนะครับ เฮอร์เล่เนี่ย มันเป็นแบรนด์ที่ดีมากเลยนะสำหรับผม อืม อื้อหือ เสื้อมังกรมานะครับ นี่เลย โอ้โห นี่มังกรตัวแรกของเรา นี่ น่าจะเป็นงานญี่ปุ่น โอ้ ประสบความสำเร็จนะฮะ ตัวนี้จัดไปหนึ่งตัว แต่ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวครับ เสื้อลายมังกรตัวที่หนึ่ง นะ เราจะไม่ได้ใส่นะตัวนี้นะ แต่เราจะเก็บลายมังกรนะครับ ปีนี้ โอเค อู้ ลุยต่อครับ ลุยต่อ
ไม่น่าเชื่อเลยอยากได้มังกรก็ได้จริงลองดูนะครับ โอเคเลยร้านนี้ร้านจะอยู่ริมๆนะครับถ้าใครมาตลาดเอ่อข้าวสวยก็ร้านจะอยู่ริมๆอ่ะร้านใหญ่ๆลองดูได้ สำหรับวันนี้ผมพอใจแล้วผมได้เสื้อมังกรละเฮ้ยมาแล้ว เสื้อลายพระเยซู Jesus Surf Season
โอเค ได้มังกรมาหนึ่งตัวนะครับ จัดไป โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมไปคิดตังค์ก่อนนะครับ ได้คิดตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เสื้อลายมังกรตัวที่หนึ่งมาแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าค่ำแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะไปบรรยายสรรพคุณให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเสื้อที่ไปล่ามาเนี่ยเราได้อะไรบ้างจากตลาดข้าวสวยชัยภูมิ ไปเจอกันที่บ้านครับ ครับ ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบรรยายสรรพคุณให้ฟังนะครับ ว่าที่เราไปล่ามาเนี่ยเราได้อะไรบ้างจากตลาดข้าวสวยชัยภูมิไปดูกันเลย ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่เลย ตัวนี้เป็นเสื้อผ้าบางนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ป้าย Hanes หรือป้าย Harness นั่นเอง เป็นลายแบบนี้นะครับ สี เลือดหมูอ่ะ สีบานเย็น นะครับ เป็นลายแบบนี้ครับ ลายอินซีตัวนี้มันจะเป็นสกรีนเหมือนสกรีนพลาสติกอะนะครับ เป็นสกรีนยางหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร นะครับ ชิคนิกลากูนนะครับ เป็นเหมือน ทะเลสาบนะครับ อยู่ในรัฐ阿拉สกานะที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ เสื้อสไตล์พวกนี้มันก็จะเป็น เสื้อที่แบบว่าเป็นที่ระลึกนะครับ จากสถานที่ นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นี่เป็นเสื้อที่ระลึกของที่เนี่ยครับ ชิคนิกลากูน นะครับ ป้ายตัวนี้ ไซส์ L นะครับ สภาพสวย นะครับ ปี แปดสิบ เสื้อปี แปดสิบ มันก็จะลักษณะแบบนี้ครับ มันจะเข้ารูปหน่อย เนื้อผ้าก็จะ สังเกตได้เลย มันจะบางนะฮะ เขาถึงเรียกว่าผ้าบาง ตัวนี้เป็นตะเข็บเดี่ยว ทั้งหมดเลย คอจะยกๆแบบนี้ ถือว่าสวยมากนะครับ นี่เลย นี่คือตัวที่หนึ่งของเรา แจม ต่อไปตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่เลย เป็นเสื้อ hood นะครับ I love เอ็น วาย เป็นงานปักนะครับ I love เอ็น วาย หรือ I love New York นะครับ ป้ายก็จะเป็นของ I love เอ็น วาย เลยครับ เสื้อตัวนี้ที่ไปหาข้อมูลมา ตัวนี้มันก็จะเป็นเสื้อเหมือนกับเสื้อที่ระลึกนะครับ ของเมืองนิวยอร์กอ่ะ สามารถหาซื้อได้ที่เมืองนิวยอร์กนะครับ เป็นเหมือนเสื้อที่ระลึกอะไรเงี้ย เหมือนมาประเทศไทยต้องซื้อกางเกงมวยอะไรประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะ นี่แต่ตอนนี้คนกำลังแบบเริ่มเอามาใส่แล้วครับ เสื้อตัวนี้นะ นี่เราได้ป้ายแท้ด้วย ผมว่าน่าจะของแท้แน่นอน นี่สภาพสวยนะครับ เป็น hood ครับแจ่มเลย I love เอ็น วาย แล้วก็มาถึงตัวที่สามครับ เสื้อตัวที่สามนะครับ มันเป็นเสื้อวงนะครับ ที่เราจะใส่ล่าใน อี พี ต่อไป มันก็คือเสื้อตัวนี้ครับ นี่เลย Halestorm วงร็อกจากเพนซิลเวเนียนะครับ ด้านหน้าเป็นลายแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเป็นลายนี้ครับ Into the Wildlife นะครับ นี่เป็นอัลบั้มที่สามนะครับ ออกปี สองพันสิบห้า นะครับสำหรับวงนี้นะ เป็นวงร็อกนะครับ ที่มี frontman เป็นผู้หญิง เท่มากไปลองฟังเพลงดู
I am so bored with this world that spins around me. Used to make me dizzy, and I'm so
นี่ก็จะประมาณนี้ และที่สำคัญเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ด้วยเราใส่ได้นะครับ นี่คือเสื้อที่เราจะใส่ล่าใน อี พี ต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นธรรมเนียมเราก็ต้องใส่เสื้อตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ โอเค ใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เออพอดีตัวเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นลายแบบนี้ ก็ด้านหลังครับ นี่เลย นี่คือเสื้อใส่ล่าใน อี พี ต่อไป Halestorm แล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็คือเสื้อตัวนี้ นี่เลย อย่างที่บอกเนี่ยตอนแรกครับ ปีนี้ผมจะเก็บเสื้อลายมังกร นี่คือเสื้อลายมังกรตัวแรกที่เราได้ในปีนี้ แต่มันอาจจะเล็กไปหน่อยนะ นี่มองไกลๆไม่รู้ว่าเป็นมังกรอะนะ แต่ก็ถือว่าเอาเลิกเอาใช้ได้ดีสำหรับ อี พี นี้นะครับ นี่เป็นลายมังกร มังกร ก้อนเมฆ แล้วก็เป็นลายแบบนี้นะครับ ไอ้นี่ได้มาจากร้านสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับบ้านนะครับ เป็นไซส์ M นะครับ ใส่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเสื้อตัวนี้ผมยังไม่ใส่นะครับ ผมจะเก็บนะครับ ปีนี้ในปีมังกรเนี่ย มาดูกันว่าเราจะเก็บเสื้อมังกรได้กี่ตัว นี่เลยคือตัวที่หนึ่งนะครับ โอเคจำโอเคนะครับ สรุปวันนี้เราก็ได้เสื้อมาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกงานขายนะ งานปี แปดสิบ เนี่ยขายได้อยู่แล้วนะครับ I love เอ็น วาย ตอนนี้คนกำลังเริ่มหยิบมาใส่นะครับ ตัวนี้นะ ก็เสื้อลายมังกรตัวนี้เราจะไม่ขายนะครับ โอเค ใครที่สนใจเสื้อตัวไหนก็ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงขายที่ ไอ จี ครับ ไอ จี ชื่อ KOY store underscore shop นะครับ เสื้อจะลงหลังจากคลิปนี้ออกนะครับ ประมาณวันถึงสองวันนะครับ ใครที่กลัวไม่ทันหรือใครอยากได้ก็ตามไป follow ใน ไอ จี ก่อนได้นะครับ นี่เลยลายสวยๆแบบนี้เลย สกรีนอย่างดีนะ นี่ โอเคประสบความสำเร็จนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับ กับ Channel KOY Store แล้วก็รายการออกล่าผ้าเก่านะครับ ส่วน อี พี หน้าผมจะพาไปที่ไหนฝากติดตามรับชมครับสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูราวผ้าขาวกันบ้างนะครับ นี่ดู ดูซิว่าจะมีอะไรเด็ดๆจากราวผ้าขาวหรือเปล่า เรียบร้อยครับ แห้วครับ ไปไปดูร้านต่อไป